นายกรัฐมนตรีให้มีการประชุมร่วมคณะรัฐมนตรีและคสช.เพื่อติดตามความคืบหน้าการทำงานในทุกเดือนส่วนที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เน้นย้ำให้รัฐวิสาหกิจพัฒนาองค์กรให้เหมาะสมกับสภาวะการเพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศค่ะ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้รับทราบการอนุมัติกรอบเงินงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของรัฐวิสาหกิจ ห้าสิบหก แห่งจำนวน หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทพร้อมกำชับให้นำข้อเสนอแนะของสภาพัฒน์ในการปรับรูปแบบการดำเนินการให้สอดคล้องกับสภาวะการและทุ่มเทงบประมาณจัดทำวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศรายงานต่อคณะรัฐมนตรีในทุกเดือน พันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกำชับกำหนดให้มีการประชุมร่วมกับคณะรัฐมนตรีกับคสช.เพื่อติดตามความคืบหน้าการทำงานทุกเดือนเริ่มนัดแรกวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้พร้อมกำชับให้ทุกกระทรวงจัดทำแผนการปฏิบัติเป็นสองแผนคือแผนการดำเนินการของหน่วยงานและทำรายงานผลการปฏิบัติราชการเป็นรายสัปดาห์ส่วนการใช้งบประมาณใหม่ให้โครงการขนาดเล็กที่มีการเบิกจ่ายครั้งเดียวต้องดำเนินการภายในสามเดือนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและเม็ดเงินในพื้นที่